อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะสวัสดีแล้วก็เรียนท่านประธานแล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ขอ รู้สึกตื่นเต้นนะคะวันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึก ปลื้มปิตินะคะเป็นรางวัลที่รู้สึกว่าตัวเอง ปลื้มแล้วก็ตื่นเต้นนะคะขอบคุณคณะวิทยาการสื่อสารที่ ได้มอบได้เลือกให้ดิฉันได้เป็นตัวแทนของคุณครูของคณะนะคะเป็นความสำเร็จที่ไม่ได้เป็นความสำเร็จของดิฉันคนเดียวแต่เป็นความสำเร็จของคุณครูที่คณะวิทยาการสื่อสารทุกคนนะคะแล้วก็ขอขอบคุณคณะศึกษาศาสตร์ที่ได้ทำให้วันครูวันนี้เป็นวันที่มีคุณค่าและเป็นวันที่ควรระลึกถึงและจดจำตลอดไปนะคะแล้วก็ขอขอบคุณอัลลอฮ์นะคะที่ได้มอบให้ดิฉันเนี่ยมาทำหน้าที่ครูในดินแดนแห่งนี้นะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นมหาวิทยาลัยที่มีเสน่ห์มากๆจนทำให้ดิฉันต้องมาเป็นครูมากกว่า 20 ปีที่อยู่ที่นี่นะคะแล้วก็ขอบคุณเด็กๆนะคะทุกๆคนที่เป็นเหมือนลูกชายและก็ลูกสาวของดิฉันนะคะหน้าที่ของครูนะคะครูไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นภาระ เพราะเมื่อไหร่เราพูดถึงภาระมันคือ burden มันคือสิ่งที่มันหนักนะคะแต่หน้าที่ของครูคือเป็นหน้าที่ที่ทรงคุณค่าเป็นการให้ความสุขเป็นการมอบสิ่งที่ดีๆที่สุดให้กับลูกชายและก็ลูกสาวของครูนะคะตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมา ลูกสาวและลูกชายของครูเป็นเด็กรุ่นใหม่ ที่จะต้องเจริญเติบโตนะคะครูอยากให้ทุกคนมีความสุขในแบบฉบับของตัวเองและมีความเจริญก้าวหน้ายั่งยืนยืนหยัดด้วยความรู้สึกที่ตัวเองจะต้องมี และจงเป็นแบบของตัวเองนั่นแหละค่ะไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนไม่ต้องเลียนแบบใครจงมีความสุขในแบบของคุณและก็จงเบิกบานและก็แบ่งบานแล้วก็เติบโตด้วยสีสันที่แตกต่างกันออกไปเพราะสีสันที่มันแตกต่างมันคือทำให้โลกนั้นสวยงามเมื่อเรามอบสิ่งสวยงามให้กับโลกมันคือความสุขและความเจริญเติบโตและมันจะทำให้สังคมของเรามีความสันติดิฉันขอขอบคุณและก็ขอความสันติจากทุกคนให้เกิดขึ้นกับทุกคนและบนโลกใบนี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์